ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ในเกม ZhuXian นะฮะก็เป็นเกมแนว MMORPG นะฮะมาใหม่นะครับก็ภาพสวยมากตามที่เห็นนะฮะมาเริ่มเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับเล่นไปบ่นไปนะครับอาชีพแรกที่เห็นนะฮะเมคาเขียวครับผมเน้นพลังโจมตีและระยะทางหมายถึงยิงไกลนั่นเองนะฮะ สรานลม เน้นโจมตีและ critical นะสาย assassin นั่นเองครับผมแหมดู option ดิ เต็มที่จริงๆแล้วก็มีอาชีพต่อมาจอมปีศาจครับก็เป็นสายแท้งนะครับ แหมเท่จริงเท่จริงแล้วก็เสียงสวรรค์นะฮะดูก็รู้ว่าเป็นพระนะครับ ออกแนวแบบว่าพระเลยอะดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็นพระนะครับนั่นแหละก็มีทั้งชายหญิงนะครับ นี่ฮะลองดูกันอีกครั้งครับเล่นคนไหนดี
ไปมาไร้ร่องรอย
อลังการทุกคนเลือกไม่ถูกแต่ผมเล่นตัวนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่นพระดูกันแล้วกันนะครับ จัดไปนะฮะเริ่มเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแต่งหน้าดูหน้าเขาทำมาสวยอยู่แล้วนะเนี่ย เอาเรื่องทรงผมก่อนแล้วกัน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ เอาผมขาวปะล่ะเซฟิรอสไป แล้วก็หน้าตานะครับมันแต่งมาดีอยู่แล้วอะสวยหล่อแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับ แทบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยเอาอย่างนี้แล้วกัน หล่อเลยนะฮะแล้วก็มีให้เลือกชุดนะครับ เป็นไง เอาแบบนี้ก็แล้วกันดูเป็นผู้ชายดีนะครับ Shorty ตั้งไปแล้วอันนี้ตั้งเป็นเซริออสแล้วกันนะครับ โอเคเริ่มเลยนะฮะเราจะไปผจญภัยในโลก ZhuXian กันนะครับก็จะเล่นไปบ่นไปเนาะ โอ้เสี่ยวฝานโอ้ ใครเนี่ยปี้เหยากับเสี่ยวฝานนะครับ
ไปไหนก็ได้ถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปเจ้าต้องถูกฆ่าตายแน่
โอ้มีภาคไทยเรียบร้อยแล้วด้วย
เมฆาเขียวเป็นอะไร
เมฆาเขียวเป็นอะไร
มาที่จะไปก็ไปอย่างนั้นเหรอ
จะบวกกันอย่างอยากบวกกันอย่างเดียวเลยดูดินี่จอมปีศาจครับอ๋อ มีขี่กระบี่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขี่มาก่อน <laughs> แล้วดูขี่กัน4คนเฮ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะที่ขี่สัตว์กัน 4-5 คนแบบนี้ โอเคครับก็ขอไปเร็วๆก็แล้วกันนะก็แนว MMO นะครับก็คือสามารถเลือกเดินเองได้อะไรได้นะครับ ไหนอะศัตรูอยู่ไหน โอ้โดดมาแล้วครับลอง skill เลยแล้วกัน โจมตีระยะไกลเนาะพระเนาะมี skill อะไรบ้างวะ โอ้โห skill แบบว่า รอบตัวครับคือเป็น skill เหมือนนั่งสมาธิรอบตัวนะฮะแล้วก็สร้าง damage แล้วก็เพิ่มพลังด้วยนะฮะเอาดูอีกทีดิ เป็นไงครับ โอ้โห ซึ้งในรสพระธรรมกันเลยทีเดียวท่านี้นะฮะเอาดูท่าที่2สิ เหมือนกันครับเหมือนพระนี่จะเน้นโจมตีรอบตัวเลยนะเนี่ย
บ้างนะไอ้หนู
มาจอมมารมาเลย เดี๋ยวดูท่าที่3 โอ้อันนี้คือโจมตีแบบ น่าจะเป้าหมายเดียวนะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับเดี๋ยวดูท่าแรกสิ อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นพระที่ค่อนข้างแตกต่างนะครับกับเกมอื่นๆเพราะว่าพระเกมนี้คือโจมตีไปแล้วก็ดูดเลือดไปนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากครับ เพราะนั้นเกมนี้พระโซโล่ได้เลยนะฮะ เดี่ยวหมู่มีหมด จอมมารก็จอมมารเถอะเจอแบบนี้นะฮะ จอมมารเหรอ ตึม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  ตึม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  ตายซะโอ้โหจอมมารแล้วไงเจอท่านเซริออสผู้นี้ กราฟิกอลังการเนื้อเรื่องดราม่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โทษข้า หากไม่จัดการเจ้า
โอ้โหฉากบูอลังการ
จะยืนหยัดอยู่ในพระ
เฮ้ยเดี๋ยว
小凡，快闪开！
เสี่ยวฝานหลบไปเร็ว เราเหรอเราคือเสี่ยวฝานเหรอ น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับ เนี่ยเสี่ยวฝานคนนี้นะเฮ้ยมูวี่ทำดีมากเลยสวย แล้วน้องสาวคนนี้ก็กระโดดไปรับกระบี่แทนเราเนาะจากในตัวเกมเนาะ
九幽阴灵，
โอ้โหข้าขอบูชาวิญญาณในนรก
天神
หมู่ทวนเทพและมารทั้งปวงด้วยตัวข้าเอง
奉为牺牲，三生七世，
สามชาติเจ็ดภพ
永堕阎罗，
ตกอยู่ในนรกชั่วกาลเพื่อคำว่ารัก
只为情故，
แม้นตายก็ไม่เสียดาย
死
สุดยอดจริงๆไม่รู้ว่าเป็นคู่รักกันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะเห็นว่า
悔。
สละชีวิตตัวเองเพื่อผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็นี่นางสาวอีกหนึ่งคนสวยไม่แพ้กัน เลือกไม่ถูกเลย ก็เกมนี้2ตัวละครเนี้ยที่ผมเห็นในงานเปิดตัวนะน่าจะเป็นมาสคอต อะไรแบบนี้ของเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วกันนะฮะ เราไปเล่นกันต่อเลยนะครับ แล้วเราก็ลืมตาตื่นขึ้นมา โคโค ที่ไหนกันนี่ เอาละครับก็เข้าสู่ เจอกับเพื่อนๆได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแนว MMO นะกดปุ๊บเดินไปนู่นมานี่นะครับแล้วเราก็จะ มีเนื้อเรื่องมี Movie Cutscene ให้ดูเป็นระยะระยะ อันนี้ใครชอบเสพเนื้อเรื่องดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะข้ามแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆด้วยนะครับ ไปครับผมแนว MMO ก็นี่เลยครับ กด quest แล้วก็เดินกันรัวๆนะฮะมีขี่ฟีนิกซ์ด้วยนะฮะ เอาล่ะนะครับมาถึงอะไรเนี่ยมีทางเลือกให้เลือกด้วยนะครับนี่ก็คือหนึ่งในจุดเด่นของเกมนี้คือมันสามารถเลือกคล้ายๆกับฝั่งมารกับฝั่งธรรมะได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเลือกดูกันละกันนะครับ อ๋อเราตอบคำถามถูกด้วยครับผม เป็นแบบว่าไม่ใช่ถูกหรอกคือเราเลือกทางเดินสายสว่างไง <laughs> โอเคนะโอ้โหดูระบบของเกมนี้ดิตรึมเล่นได้ยาวๆเลยนะระบบแรกที่มาให้เห็นเลยคือเรื่องของการอัปเกรด skill นะครับเป็นแบบ skill tree เลยนะเป็นสายๆไปนะครับแล้วก็มี skill เยอะมาก คลิปเดียวไม่น่าจบครับเกมนี้บอกเลย เฮ้ย การตัดฉากเกมนี้โคตรเท่เลยอ่ะ เป็นเหมือนคลื่นน้ำอ่ะ แล้วก็ตัดฉากเข้ามาแบบนี้ ก็มีสาวสวยมาอีกแล้วเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย เฟยหลง โอเค เข้ามาใน dungeon แล้วนะครับ ลองใช้ท่าเดิมครับ อ๋อ และดูไม่อลังการเท่าเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นช่วง prologue ไง มันก็จะเห็นว่า skill ของอาชีพนี้มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ จะได้ตัดสินใจถูกตั้งแต่ต้นเกมนะครับ skill ไปไหมวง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  โอ้โห กระเด็นด้วยอ่ะ เป็นไง นี่แล้วก็มีคลื่นน้ำวิ่ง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 เป็นการตัดฉากนะครับ ก็ทำดีมากครับ แล้วก็มีระบบ auto equip เนาะ ได้ของดีกว่ามาปุ๊บก็กดติดตั้งได้อัตโนมัติเลยนะครับ
สุดเลย
เป็นไง สวยงามครับผม คนนี้คือเซียวหวนนะฮะ ไปต่อครับ หมุนมุมกล้องได้ 360 องศานะครับ ซูมก็ได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกเต็มที่ นะครับ งอ จอมยุทธมือใหม่เซริออสนะฮะ เดี๋ยวส่วนไหนที่ไม่ค่อยสำคัญผมจะขอตัดฉากเนาะ เราจะได้ไปดูระบบที่น่าสนใจของเกมนี้กันเพิ่มเติมนะครับ
ยินดีต้อนรับนายท่าน พักแรมหรือทานข้าวครับ
โอ้โห มี quest แบบว่าอุ้มหลิงเอ๋อไปพักด้วยนะครับ เดี๋ยวดูดิ ซูมดูดิ งอ เป็นไงล่ะ งอ <laughs> คือเข้าใจทำนี่นะ quest เกมนี้ก็หลากหลายดี ไม่ใช่แบบเหมือนเกมอื่นที่ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ เจ๋ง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  โอเคลิงเอ๋อพักเรียบร้อยแล้วเนาะไปพี่ไปท่องยุทธภพก่อนแล้วกัน เอาละออกมานอกเมืองแล้วนะครับ ก็จะบอกว่ามี Open World ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ลง dungeon อย่างเดียวครับ ก็เป็น MMO แบบแท้จริงเลยนะฮะออนไลน์จริงๆนะครับ เจอคนนู้นคนนี้นะฮะ ลองคลิกดูดิ คลิกดูได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมีการเดินตรงเดินตามด้วยนะครับ แล้วก็นะ ถ้าเกิดอยากจะ add กันก็คลิกที่ชื่อได้เลยเห็นไหมครับ ดูดิ คือแบบว่าระบบโคตรเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นชวนเข้าตี้นะครับ ดวลกันนะครับ ได้ด้วยนะฮะ แล้วเชิญขี่ร่วมกันนี่คือจำไอ้มังกรได้ป่ะ ถ้าเกิดเรามีสัตว์ขี่ที่มันขี่ได้หลายตัวเนี่ย ก็เชิญกันร่วมขี่ได้ คือแบบเยอะแยะเลยดูดิ ให้ดอกไม้โต้ตอบนู่นนั่นนี่ โอ้โห คือแบบ full จริงๆนะฮะ full service สำหรับการเล่นออนไลน์เลยนะฮะ ไม่นึกว่าเดี๋ยวนี้เกมจีนจะพัฒนาไปไกลขนาดนี้แล้วนะฮะ โอ้ แล้วก็มาเจอสาวสวยครับ ใครวะคนนี้ คนนี้ก็คือ อ๋อ คนที่ช่วยเรานั่นเองนะครับ ลู่ โอ้ อ่านไม่ทันชื่ออะไรนะ ลู่เสียฉี อ่านผิดขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้มีความรู้ภาษาจีนเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าขอเรียกว่าน้องเสื้อขาวก็แล้วกัน โอเค ง่ายดี น้องเสื้อขาวครับผม เฮ้ย มาช่วยเราสู้ด้วย โอ้โห สวยงามครับผม ส่องหน้าหน่อยสิ อ๋อ สวยสวยสวยอ๋อ ระหว่างที่บอทก็บอทไปครับ แล้วเราก็แอบส่องอย่างอื่นนะฮะ <laughs> โอ้โหมี ulti กันด้วยนะครับ เพิ่งเห็นนะฮะก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งสะสมเกรดครบ ulti ได้ครับเนี่ย ด้านขวาเนี่ย skill ulti นะฮะก็รอให้เกรดครบก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าสู้เล่นๆนะพี่มี ulti กับเขาด้วย เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับมีเรื่องของเรียนวิธีการบินด้วยนะฮะ สามารถขี่ของบินได้ด้วยนะครับแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศแบบนี้ได้ด้วยนะฮะดูดิ แล้วก็แบบมีทั้งแบบว่าเคลื่อนที่ในแนวแกน x ก็คือแนวนอนเนาะแนวตั้งก็มีนะครับจะบินสูงจะบินต่ำบินได้อิสระอย่างแท้จริง <laughs> คือหลายๆเกมเนี่ยมันจะแบบว่าอะไรอะให้บินไปตามที่ NPC กำหนดนะครับบางทีขี่มังกรขี่นู่นขี่นั่นขี่นี่แต่ก็คือบินเองไม่ได้ครับแต่เกมนี้จัดให้ครับบินขึ้นบินลงซ้ายขวาไปเลยครับบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวาได้หมดเจ๋งนี่ว่ะ โอเคนะครับเราสามารถส่อง costume ได้ที่ระบบรูปลักษณ์นะครับเมื่อกี้แบบว่ากดมั่วๆแล้วมาเจอพอดีนะฮะแล้วก็สามารถแต่งได้นะครับทรงผมที่ไม่มีในตอนแรกก็มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ดูดิ เป็นไง แล้วดูสัตว์ขี่หน่อยสิ มีหลากหลายเนาะโอมีนี่นกไฟเมื่อกี้เห็นนะครับ กระบี่ก็มีเนาะเดี๋ยวดูตัวอะไรแปลกๆดีกว่า เฮ้ยปีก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 ว้า หล่อเท่ ว้า เป็นไงล่ะ มีหมดนะครับสัตว์ขี่ก็มี อ๋อนี่นั่งได้2คนเป็นไงเพราะนั้นเราเชิญสาวๆมาขี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้มังกรตัวนี้โอ้โหขี่ได้5คน <laughs> มากันเป็นตี้เลยนะฮะ เท่ๆแบบเยอะแยะเลยอะดูดิ กิเลอะไรอย่างเงี้ย คือต้องดูด้วยนะว่าเราจะซื้อหรือทำกิจกรรมเพื่อให้ได้พวกสัตว์เหล่านี้มาเนี่ยสัตว์ขี่เนาะมันไม่ได้มีแค่สัตว์อย่างเดียวนะก็มีแบบอย่างอื่นด้วยนะครับ ดูดิเสือติดปีกโคตรเท่เลย ก็ลองดูด้วยกันแล้วกันนะครับจะใช้ตัวไหนนะครับมันจะมีบอกเนาะว่าขี่ได้กี่ตัวนะครับอยู่กระต่ายยังน่ารักขี่ได้2ตัวเอาขี่ได้2คนนะฮะ ลองดูกันแล้วกันนะครับก็ถ้าเป็นผมนะถ้าผมได้ผมจะใช้ปีกนะครับเท่ดีนะครับเพราะยังไงก็ใส่โซโล่อยู่แล้วนะคงไม่ได้เชิญใครมาซ้อนท้ายอะไรอย่างนี้นะครับโอเคไปลุย quest กันต่อนะฮะ โอเคครับเล่นมาสักพักครับเจอ NPC ท้าดวลขึ้นสังเวียนซะอย่างนั้นนะฮะเขาบอกให้ควรจัดทีมด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการจัดทีมกันนะครับมันก็จะมีแบบว่าถ้าเกิด quest ไหนที่ให้คำแนะนำว่าจะจัดทีมอ่ะเราก็ขอจัดทีมได้เข้าเดี่ยวก็ได้หรือว่าจะเข้าเป็นทีมก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราจัดทีมไว้ก่อนได้นะ นะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาเล่นคนเดียวไงงั้นเดี๋ยวเราลองขอจัดทีมดูนะครับกดปุ๊บมัน random ให้เลยนะครับเนี่ยมัน random หาคนให้เลยนะครับใครที่เป็นหัวหน้าห้องเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าด่านได้เลยนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่หัวหน้าเราจะต้องรอนิดนึงหรือบอกคนในตี้นิดนึงว่า พี่ผมจะเข้าทำ quest นี้นะอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะนั้นก็มีระบบการจัดการอัจฉริยะอยู่แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมลองเข้าด่านทีมดูนะครับ โอเคนะเห็นไหมก็ต้องรออีกฝ่ายหนึ่งกดติ๊กถูกถ้าเขาไม่ติ๊กถูกเนี่ยมันก็จะไม่เข้าไงนะก็เป็นระบบการจัดทีมมีด้วยนะครับเอาละลุมสิรออะไรมาลุมว่ะ อ๋อ มากับตี้สบายขึ้นเยอะตาฉุยแล้วไงเจอพี่ลุมฮะ จริงๆสู้คนเดียวก็ไหวเนาะแต่ว่าอันนี้เราจะได้เรียนรู้ระบบการจัดทีมด้วยเผื่อมาเล่นกับเพื่อนนะฮะตั้งตี้ไว้ตั้งแต่แรกได้เลยนะครับชิวๆสิวๆไป โอเคถ้าเกิดเราอยากจะอยู่กับตี้นี้ก็อยู่ต่อไปได้ครับแต่ถ้าจะออกก็ได้ครับก็คลิกที่ชื่อตัวเองก็ได้แล้วก็กดออกจากทีมเท่านั้นเองนะครับ เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นคร่าวๆนะครับแล้วเราจะเห็นว่ามันใครที่เป็นหัวหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของการระดมเรียกลูกกิวมาหาด้วยอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ ก็ลองเล่นดูกันแล้วกันนะชิวๆครับ ไปเราก็ไปลุย quest กันต่อครับ แล้วตอนนี้ระบบสัตว์เลี้ยงเปิดแล้วนะครับไปดูกันสิ มีการ์ดแล้วก็กับดักสัตว์ฟรีมีการจับสัตว์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันมีตอนนี้เริ่มมี quest รองเกิดขึ้นแล้วนะครับเราจะทำตาม quest รองหรือว่า quest หลักก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่จริงๆมี quest รองเนี่ยแนะนำอยากให้ลองทำดูเพราะว่ามันจะสอนระบบต่างๆอย่างเช่น quest อันนี้เขาสอนเรื่องของการจับสัตว์นะฮะพูดผิดพูดถูกนะครับเพราะมีหมูป่าด้วยไล่ล่าได้นี่ไงลิงน้อยนะฮะเขาบอกให้กดที่รูปลิงน้อยแล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะก็จับกันอย่างนี้เลยเหรอเอ้าเหรอ <laughs> นะก็จับสัตว์ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วจับลิงน้อยหนึ่งตัวครับกลับไปส่ง quest เราก็น่าจะใช้ลิงน้อยได้เนาะเป็นระบบสัตว์เลี้ยงเนาะ ระบบสัตว์ขี่ก็เราก็ขี่อยู่นี่ไงแต่ไม่ใช่สัตว์เท่านั้นเองเนี่ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ย ก็เป็นระบบเหาะเหินเดินอากาศนะครับ เอาล่ะฟ้าหมิง
ทำดีได้ดี
จับลิงน้อยมาให้เจ้าแล้ว
ชั่วได้ชั่ว
โอเค
จงจำเอาไว้
แล้วเราก็จะเห็นว่าใช้ได้จริงๆด้วยนะครับมีคำสั่งลงศึกเพื่อที่จะให้เจ้าลิงน้อยเนี่ยมาช่วยเรานั่นเองนะครับ และเลเวลมันก็มีด้วยนะนี่เห็นไหม up สัตว์เลี้ยงให้ถึงเลเวล2นะครับเราก็ไปสู้เนาะสัตว์เลี้ยงก็จะ level up นะครับ กระบิน3ตาครับผมเฮงเจียน้อยไปเนี่ยนี่เลเวลมัน up แล้ว คือมันสู้ระยะไกลเนาะไอตัวเนี้ย ช่วยเราโจมตีนะฮะ โอเคครับ
ทำดีได้ดี
แล้วก็ ระบบต่อไปเปิดเลยเพิ่มแต้มสัตว์เลี้ยงครับผมเข้าไปดูซิ
จงจำเอาไว้
เพิ่มแต้มสัตว์เลี้ยงนะครับ ไอพวกสัตว์เลี้ยงเลเวลสูงขึ้นจะมี attribute เพิ่มนะครับก็มาใส่ skill ใส่ไม่ใช่ skill ขอโทษใส่ status ได้กันตรงนี้นะฮะลองดูกันเอาเองก็แล้วกันว่าจะเพิ่มอะไรนะครับเขาบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ up คะนองศึกเพิ่มโจมตีและว่องไวป้องกันอะไรอย่างนี้มันมีบอกชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มนี่ละกันคะนองศึกจัดไปครับ เยอะๆส่วนฝึกฝนเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมีการให้อาหารด้วยนะแต่ว่าต้องให้สัตว์เลเวล13ก่อนนะครับจะเพิ่มความสนิทสนมได้ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างหลากหลายดีนะฮะหลายระบบดีนะครับแล้วเราก็ลุยกันต่อครับ
ขณะนี้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฟ้าเสียงโอ้โหโคตรหล่อเลยครับคนนี้ ข้ามไปครับผมอ๋อแล้วก็มีเรื่องของระบบสำนักด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าก็แล้วกันเนาะตอนนี้ระบบเปิดใหม่กันอื้อซ่าเลยครับผม ระบบที่เปิดใหม่ล่าสุดคือใน skill นะครับ จะเห็นว่าช่องที่ 2 เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ skill มีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเปิดเข้าไปให้ดูใหม่นะครับ เนี่ย skill อันนี้คือที่เราเรียนกันมาอันแรกใช่ไหมครับ จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสในการอัพ skill นะ เรากดแนะนำเพิ่ม skill ได้เลย มันจะเพิ่มให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอัพ skill ตามเงื่อนไขเนี่ยเลนที่ 2 จะเปิด เพราะฉะนั้นเกมนี้ skill เยอะ ดูดิ มี 3 หน้าด้วยกัน ต้องชั่งใจกันดูนะฮะว่าเราจะใช้ skill ไหน เพราะว่าในช่อง skill เนี่ยเราเลือกได้แค่4 skill เท่านั้น ลองคิดกันดูเอาเองนะครับ ก็ลองดูนะ มีเยอะแยะเลยเนี่ย skill combo คำพงคัมภีร์ตรึมถ้าให้พูดวันนี้คิดว่าคลิปนี้ 3 ชั่วโมงก็ไม่จบ <laughs> โอเคครับ ลุยกันต่อครับ ก็มีทั้ง quest รอง quest หลักโผล่ขึ้นมากันเยอะแยะแล้วเนาะเดี๋ยวลองไปผ่านด่านหมู่บ้านนี้อันนี้เป็น dungeon นั่นเอง ก็เป็น dungeon แบบจัดทีมนะครับ เขาบอกว่าต้องมีสมาชิก 3 คน ลอง random หาดูนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ เงียบเชียบเลยโอเค กดยืนยันเลยนะครับ คือพอดี random แล้วก็เจอห้อง นะครับ แล้วหัวหน้าเขาก็ กดเข้าด่านไง ทีนี้ต้องให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าด่านให้หมด มันถึงจะเข้าไปใน dungeon ได้ เพราะฉะนั้นในนี้ก็คือถ้าเกิดแนะนำมาเล่นกับเพื่อนน่าจะดีกว่านะครับ หรือไม่ก็อย่างเงี้ยแหละ ลองหาคนหาตี้หาอะไรให้มันได้ดูนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดเราเจอห้องที่มันไม่โอเคเราก็อาจจะ random ใหม่อะไรใหม่นะครับ หรือกดว่าจ้างก็ได้ เห็นว่ามันจะมีว่าจ้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมออกตี้ก่อนละกัน รู้สึกตี้นี้เขาจะไม่ลงนะ ออกตี้ก่อน แล้วก็ไปที่ quest นะครับ ให้ระบบอัจฉริยะมันจัดการให้เรา ลองว่าจ้างดูนะฮะ นี่ไง มันจะมีใช้เงินในเกมสามารถว่าจ้างคนอื่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น bot หรือเปล่านะครับ ก็สามารถว่าจ้างให้เข้ามาช่วยได้เห็นไหมครับ ครบทีมเป็นไงหล่อเหลาเอาการสวยสดงดงามทุกคนนะฮะอ้าว ไปเลยแล้วกันนะฮะทีมของฉันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลง dungeon กันเลยเนาะ กดเข้าด่านเลยนะครับ สายโซโล่ก็เล่นได้ <laughs> สายโซโล่ก็เล่นได้ มา ดูคนที่เราจ้างมาหน่อยดิเป็นยังไงบ้าง อลังการงานสร้างกันทุกคน เราก็จะเห็นว่าเกมนี้นะครับ เข้ามาในกิจกรรมจะเป็น dungeon ต่างๆ มากมายเห็นไหมครับ โคตรเยอะ โคตรเยอะจริงๆ ดูดิ มีหลายกิจกรรมนู่นนะยัน 70นะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่กิจกรรมตายตัวชั่วคราวก็มี เล่นกันเข้าไปให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ เอาล่ะ บอสคือตัวอะไรเนี่ย ตะขาบเหรอ คือดูไม่รู้เรื่องเลย skill เวอร์วังอลังการมากนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามือถือไม่ไหวปรับใน option เนาะน่าจะมีนะฮะ กดที่ตรงนี้จะมีเรื่องของตั้งค่าเนาะ นี่ไงก็จะมีเรื่องของการปรับ option ต่างๆ ก็ลองปรับดูกันแล้วกันนะครับเผื่อเครื่องใครไม่ไหวนะครับ โอเคนะครับ ตัดภาพกลับมาที่เมืองนิดนึงนะฮะพอดีผมไปเจอระบบที่ น่าสนใจนะครับ ตรง NPC นี่เลยนะครับ มีระบบครูกับศิษย์ด้วยนะครับอ้าวแล้วเราจะทำอะไรกับมันได้นะครับ ถ้าเกิดเรากดที่เมนูนะครับ มันจะมีครูกับศิษย์อยู่ข้างบนเห็นป่ะ พอเรากดปั๊บมันก็จะมีให้หาครูคนที่จะสามารถมาช่วยเราทำ quest ได้นะครับ โดยเราต้องเชิญจัดทีม ถ้าเกิดเขาโอเค เขาก็จะจัดทีมกับเรานะถ้าเขาหลงกลแล้วอ้าวเขาหลงกลไว้เฮ้ยไปที่ฝากชื่อไปทำภารกิจนะครับ มันจะมีรับภารกิจเห็นไหมครับ ไหว้ครูกับศิษย์นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราอ่ะจะต้องเป็นเพื่อนกับ คนคนนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในทีมนะฮะแล้วก็แม่นางจีขอเป็นเพื่อนหน่อย แม่นางจี เข้าใจยังนะครับแม่นางจีตามเราต้อยต้อยเลยเป็นเพื่อนกันยัง VIP 5 ด้วยแม่นางจีตามผมมาเฉยเลย เป็นเพื่อนกันยังวะ ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ทำภารกิจแน่ แม่นางจีอาจจะยังไม่อยู่เนาะไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะของ เป็นศิษย์กับอาจารย์นะครับช่วยเหลือให้ผู้เล่นที่เก่งกว่าเนี่ยมาช่วยเราทำ quest โดยมีข้อแม้ว่าต้องอยู่ในทีมเดียวกันและต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดหาที่นี่ไม่เจอไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันมีคำสั่ง เนี่ย ไปทำภารกิจมันจะเดินมาหา NPC ให้อัตโนมัติเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง ซีเรียสตรงนี้นะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับนี่ก็คือเรื่องของครูกับศิษย์นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่ามีสมรสอยู่ตรงนี้ด้วยแน่นอนครับคือเราต้อง มีเพื่อนหรือเป็นเพื่อนกับใครก่อนแล้วก็ คุยกันนะครับ ส่งดอกไม้อะไรเงี้ยมันจะมีอยู่เห็นไหมครับเนี่ยให้ดอกไม้เห็นไหมครับอะไรเงี้ยก็คือจะทำให้ค่าความสนิทมากขึ้นในถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะแต่งงานกันได้นะครับซึ่ง NPC ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าเร็วๆนี้คงมีเรื่องของการแต่งงานแน่นอนนะครับไม่มีไม่ได้แล้วล่ะ NPC ยืนหัวโดตรงนี้เลยนะฮะนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ social network นะครับเล่นกับเพื่อนเอ่ยครูศิษย์อะไรอย่างนี้นะครับหาเมียหาอะไรนะครับแต่งงานคืออยู่ที่นี่หมดเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของสำนักด้วยซึ่งอันนี้ขอโทษจริงๆเนื่องจากโดนเตะออกมาจากสำนักนะครับยังเข้าไม่ได้ก็เลยยัง test ให้ไม่ได้แต่ก็ควรจะเข้าไว้เพราะว่าจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายหรือจะสร้างเองก็ได้นะครับก็กดสร้างสำนักนะครับใช้ทอง 5,000 cash แต่ผมไม่มีไง ก็เลยอาจจะสร้าง test ให้ดูไม่ได้นะครับแล้วดูดิแต่ละกิล สมาชิก100ขึ้นทั้งนั้นน่ะบ่งบอกเลยว่าเกมนี้คนเล่นเยอะจริงๆดูดิ20 30 อันดับแรกๆเนี่ยมีสมาชิกเกิน100หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่อะเกิน100นะครับ100เต็มทั้งนั้นนะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบว่าหาเพื่อนเล่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีระบบตระกูลด้วยซึ่ง ยังไม่เปิดในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะเล่นโซโล่ก็ได้ครับเกมนี้หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนๆแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันได้ทั้งแบบคนเดียวแล้วก็หาเพื่อนเล่นเลยนะครับโอเคนะครับก็น่าสนใจนะครับเรื่องของ social network ทั้งหลายนะครับ โอเคนะครับผมก็เล่นมาจนเลเวล 20 นะครับ พอหอมปากหอมคอเนาะก็จะเห็นว่าระบบเกมนี้โคตรเยอะ เยอะจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่สามารถทำได้จบภายในคลิปเดียวแน่นอนไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมดันเหลือบไปเห็นระบบที่น่าสนใจหลายอันเลย ไม่ว่าจะเป็นกิลนู่นนั่นนี่นะฮะรวมถึงนี่ฟังก์ชันการไลฟ์ นะครับ เดี๋ยวลองกดฉันจะไลฟ์ดูจะเห็นว่าต้องเลเวล 50 ถึงจะใช้ไลฟ์ได้ นี่หมายความว่าผมอาจจะเล่นเกมนี้ไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยผ่านในเกมได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองติดตามดูน่าจะได้นะ เรียกได้ว่า full service จริงๆนะครับ ก็มีตรงนี้ให้มีอะไรให้นะฮะ แล้วก็พวกเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าความสนิทอะไรกันด้วยนะครับ แล้วก็เห็นคนจัดงานแต่งงานกันด้วยนะครับ นี่ก็คือที่ผมเห็นคร่าวๆนะ ไม่ได้ทดสอบด้วยตัวเองเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้ระบบมันเยอะจริงๆ ทีนี้เราก็มีประเด็นกันนิดนึงนะฮะว่า เจ้าแม่สาวน้อย 2 คนนี้ที่เราเห็นในเกมเนี่ยนะครับ น้องเสื้อเขียวปี้เหยากับลู่สวยฉีนะฮะน้องเสื้อขาวนะครับ ก็จะเห็นว่าในเกมเนี่ยสองคนนี้จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ ฝั่งซ้ายคือผู้ที่เสียสละเพื่อคนรักใช่ไหมฝั่งขวาก็คือคนที่ยังอยู่บนโลกใบนี้นั่นเองนะฮะที่จะคอยแบบช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไปนะครับ ทีนี้มีคนถามว่า 2 คนนี้ชอบคนไหน เนื่องจากผมไปเห็นมาในงานด้วยจากรูปในงานนะครับ ถ้าถาม 2 คนนี้นะ ใจผมว่าไปทางด้านฝั่งซ้าย เหตุผลเพราะว่าเขายอมเสียสละได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คนอื่นมีชีวิตรอดต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนคนขวาโอเค ผมดูแล้วสวยกว่าอะไรกว่า แลดูอยู่กับปัจจุบันมากกว่านะครับ แต่ว่าใจเอ็นเอียงไปทางซ้ายครับ งั้นเลือกน้อง เสื้อขาวแล้วกัน <laughs> มาหักมุมตอนท้ายนะครับ โอเคนะ เพื่อนๆชอบคนไหนพิมพ์บอกกันได้นะฮะ ชอบน้องเสื้อเขียวหรือน้องเสื้อขาวนะครับ ก็เป็นสาวๆที่มาเป็นหนึ่งในอรรถรสของเกมนี้นะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เรามีกิจกรรมด้วยนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมนะฮะ กิจกรรมแรกเลยก็คือ เดี๋ยวทีมงานเนี่ยเขาจะสุ่มนะฮะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ให้ item code เพื่อไปรับของฟรีกัน อาจจะอยู่ตรงสวัสดิการนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เจอนะ มันอาจจะแอบซ่อนอยู่นะครับ กดดูนะครับ แล้วก็สวัสดิการเห็นไหมครับ โอ้ มันแจกของเต็มเลย รับก่อนละกัน <laughs> ดูดิ แจกของเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม ตึมทั้งรางวัลเลเวล รางวัลอะไรนะครับ โอ้ลุงงี้น่าจะรีบเข้ามาก่อนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แจกของเยอะครับ ออนไลน์ก็มีนะครับ และเมื่อกี้ผมก็บอกว่าเรื่องของการใช้ item code จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ item code ที่ผมมีก็แล้วกันนะครับ ลองดูซิว่าเราจะได้อะไรนะฮะ แชร์ เรียบร้อยนะครับผมได้รับของขวัญผ่านทางอีเมลแล้วนะครับ ซึ่งอีเมลจะอยู่ตรงนี้ที่เราได้นะ อันนี้นะครับ ชุดวิหกฟ้าเสื้อ 7 วันนะครับ กดรับได้เลยนะครับ แล้วกดใช้ดูซิ ก็มันก็จะแนะนำเรื่องของ costume นะครับ อย่าลืมมาใช้นะครับ นี่เป็นไง เป็นไงครับ นี่คือแจกกันไปฟรีๆเลย และรู้สึกจะแถมของอย่างอื่นด้วยเล็กน้อยนะครับ นี่คือกิจกรรมแรกนะครับโพสต์ ID ของท่านเอาไว้นะครับ แล้ว ID ของเราดูที่ไหน ก็ดูที่ตัวละครนะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีตรงattribute นะครับ นี่ไง มันจะมีข้อมูลตัวละครอยู่ นี่คือ ID ของตัวละครนะครับ ก็บอกชื่อของท่าน ID ของท่านนะฮะเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ทีมงานเนี่ยเขาหาเจอชื่อของเพื่อนๆได้ง่ายขึ้น ก็จะได้มีโอกาสรับของรางวัลนี้ไปเลยฟรีๆ มาก่อนได้ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่ารางวัลจะหมดเมื่อไหร่ด้วยนะครับ ใครได้แล้วพิมพ์มาบอกกันนิดนึงครับ นี่คือกิจกรรมแรกครับ จัดไปแจกชุดฟรีแล้วพร้อมไอเทมอีกนิดหน่อยนะฮะรอเราเอาการเป็นไง ง้อเลยง้อเลยนะฮะ ทีนี้กิจกรรมหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่า เกมนี้เขาบอกว่าเพลงเพราะมาก เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟัง แต่ไม่บอกนะว่าเพลงอะไร ให้ไปเดากันเอาเอง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังสักครู่ครับ โอเคครับ ผมก็หาเพลงเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ เดา นะฮะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาจีนนะครับ แล้วก็พอดีผมได้เนื้อมาด้วย เดี๋ยวจะลองฮัมฮัมฮึมฮึมกันไปก็แล้วกันนะฮะ แต่การที่ผมฮัมฮัมฮึมฮึมเนี่ยทำให้เพลงมันเสียนะ
宁愿时间放过我的眼，把你看成墓碑。
เป็นไงครับพอไหมครับ <laughs> ขนาดฟังไม่ออกนะ
还是想起残缺的回忆，曾经让我完美。
เป็นไงนักดนตรีเก่าครับ
以为相逢
สามารถจับเมโลดี้ของเพลงนี้ได้ฮะ
留下不相识的泪，无情如流水，只是忘了你是谁，难忘你是我的谁。情愿牺牲梦境的刀痕，在你面前崩溃。
เร็วไปเร็วไปอันนี้เร็วไปไม่ทัน เป็นไงครับ เป็นไง นั่นแหละครับผมก็นี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่2 นะครับ
还是选择枯木的坚强，
เพลงอะไรนะครับ
把那春草摧毁。
รู้ปุ๊บพิมพ์บอกพร้อมกับ ID เหมือนเมื่อกี้เลย แต่อันนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปค้นคว้ามาก่อนได้ครับว่าเพลงนี้ชื่ออะไรนู่นนั่นนี่แล้วอย่าลืมนะครับ
奈何吹起凋谢的夏花，还是如秋叶静美。
ID Server นะครับมาให้พร้อมนะครับ
难道不懂得绝情？
แล้วทีมงานนะฮะจะจับฉลากผู้โชคดีแจกรางวัลให้แน่นอนครับ และนี่ก็คือ 2 กิจกรรมที่ผมให้เพื่อนๆนะฮะสามารถร่วมกิจกรรมได้กันแบบฟรีๆนะฮะแจกของกันอุตลุดไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ส่วนของรางวัลของกิจกรรมเพลงเนี่ยอันนี้ต้องให้ทีมงานเขาเป็นผู้ดำเนินการนะครับมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันนะครับก็เป็นไงบ้างครับน่าเล่นอะไรยังไงพิมพ์บอกไว้ได้นะฮะให้ผู้พัฒนาเขามาได้ดูด้วยว่า feedback เป็นยังไงเขาจะได้พัฒนาเกมให้มันดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนครับ